อาจารย์ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงศีลเรื่องของการไม่ฆ่าสัตว์นะครับคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ฆ่าสัตว์นะครับ แต่ว่าเรา enjoy การกินเนื้อสัตว์เนี่ยครับเราไม่มีส่วนบาปเลยเหรอครับอาจารย์ คือเราไม่ได้ฆ่าเองครับ แต่ว่าเราก็กินหมูกินไก่กินวัว ทุกอย่าง คราวนี้ผมมองว่าเขาตายเพราะว่าเราเป็นคนกิน แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่าเอง อย่างนี้ถือว่าเราผิดศีลข้อที่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่เราสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน 1คือไม่ได้เห็นว่าฆ่าเพื่อเรา2เราไม่ได้ยินว่าฆ่าเพื่อเรา3เราไม่ได้รังกิเลสสงสัยหรือรังเกียจเดียดฉันในสิ่งนั้นว่าเขาฆ่าเพื่อเราสามารถกินเนื้อสัตว์นี้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน จริงๆการตั้งคำถามแบบเนี้ยคนในโลกโดยมากก็จะตั้งคำถามแบบนี้ คิดว่าเราเนี่ยมีส่วนด้วยการกินเนื้อสัตว์เท่ากับฆ่าด้วย อาจารย์ถามว่าถ้าไม่มีคนฆ่าเดี๋ยวเราจะย้อนคำถามกลับมาถ้าไม่มีคนฆ่า สัตว์จะตายได้ไหม ตายได้ไหม
ตายตามอายุขัย
ถูกต้องปะแสดงว่าในโลกนี้ไม่ว่าจะมีการฆ่าหรือไม่มีการฆ่าสัตว์ตายอยู่แล้วไหมตายอยู่แล้วแต่การมีการฆ่าถ้าเรากินเนื้อถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์ เราทุกคนรวมตัวกันเลยไม่กินเนื้อสัตว์ในห้องนี้การล้มตายของสัตว์จะยังคงมีต่อไปไหม คงมีต่อไปสรุปเกี่ยวกับเรากินไหม อ้าวในบอกว่าถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์สัตว์จะไม่ล้มตายอ่ะวันนี้เราหยุดกินเนื้อสัตว์กันทุกคนเลยคิดว่าสัตว์จะยังล้มตายอยู่ไหม ก็ยังล้มตายและยังล้มตายด้วยการฆ่าอยู่ไหม อย่างเพราะอะไรต่อให้เราจะมีความเชื่อแค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ยังมีคนที่ยังต้องการกินแล้วลงมือฆ่าด้วยตัวเขาเองเพราะเขาไม่เห็นโทษเห็นภัยจากการฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นสัตว์ล้มตายไม่ใช่เพราะการกินของเราแต่สัตว์ล้มตายเพราะความปรารถนาอยากฆ่าของคนที่ฆ่า จุดประสงค์ของการฆ่าฆ่าเพื่อให้เรากิน หรือฆ่าเพื่อให้เขาได้เงิน มันมีนัยยะสำคัญอยู่นะ เราลองถามผู้ประกอบการฆ่าสัตว์เขาฆ่าเพื่อเราหรือเขาฆ่าเพื่อตัวเขาเอง ถ้าในฐานะที่เราจะทำอาชีพค้าเขียงหมูเราทำเขียงหมูนี้เพื่อฆ่าสัตว์โดยเอาสัตว์มาเลี้ยงคนกินหรือเราฆ่าสัตว์เพื่อความร่ำรวยของตัวเอง เจ้าของเขียงหมูจะตอบว่าอะไร ฆ่าเพื่อตัวเองถูกต้องป่ะเขาย่อมฆ่าเพื่อผลประโยชน์ของการร่ำรวยเงินทองของเขาแต่เพราะเขาเห็นว่ามีคนกินเขาจึงแสวงหาช่องทางด้วยการไปฆ่าให้คนกินมาซื้อเรียกว่าเอื้ออำนวยต่อการกินเนื้อสัตว์ได้ง่ายขึ้น แต่เราเกี่ยวข้องไหม เราไม่ได้เกี่ยวใครเดินเข้าโลตัสบิ๊กซีแล้วไปยืนดูหมูดูไก่แล้วคิดพิจารณามันตายเพื่อกูหรือเปล่าวะ กูจะซื้อสิ่งเหล่านี้นี่มันฆ่าเพื่อกูเจาะจงเพื่อกูหรือเปล่าวะเนี่ยต้องไปเดินถามผู้บริหารหรือถามเจ้าสัวไหมเนี่ยว่าไอ้หมูตัวเนี้ยในกระบะตัวเนี้ยมันฆ่าเพื่อกูไหมหมูโลนี้มันไปโดนไปกี่ตัววะเนี่ยส่วนไหนของหมูบ้างในแก่ละกี่ตัวที่เอามากองกันไว้ มันไม่มีใครคิดอย่างนี้หรอกแต่ถ้าเราลังเลสงสัยต้องไม่กิน ถ้าเกิดความลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราปุ๊บกินไปเท่ากับปาณาติบาตด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเรากินด้วยความบริสุทธิ์อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้ว3ส่วนนี้ย่อมไม่มีความผิดเรากลับบ้านต่างจังหวัดปีหนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งที่บ้านดีใจมากล้มควายเลย เลี้ยงวัวเอ้ยไม่ใช่ล้มควายเลี้ยงเรา <laughs> ล้มควาย ล้มควายเลี้ยงเรา ล้มเลี้ยงเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเกิด ทำอาหารแล้วเขา ประกาศเลยว่าโอ้วันนี้ลูกกลับมาบ้านเนี่ยพ่อแม่ล้มวัวล้มควายเลี้ยงเราเลยนะเนี่ยวันนี้ได้ยินยัง ได้ยินแล้วถ้าได้ยินแบบนี้กินไม่ได้เพราะอะไรเขาเจาะจงเพื่อเราชัดเจนเขาตายเพื่อเราแล้วครั้งนี้กินไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แล้วหนึ่งคือได้ยินสองเขาเจาะจงทำเพื่อเรา โดยที่เราเนี่ย ไม่ได้ยินแต่มันเกิดลังเลสงสัยขึ้นมา กลับบ้านต่างจังหวัดเอ๊ะยีแดงที่ผูกไว้ในข้อกมันไปไหนวะ เดินกลับมาเข้าบ้านมาไม่เห็นปรากฏเดินเข้าไปมันเบีย วัวควายแดดเดียววางอยู่ในจานเริ่มเกิดความลังเลสงสัยชิบหายแล้ว จานนี้ใช่แดงในคอกหรือเปล่าวะเนี่ยเรียกว่าลังเลสงสัยมันเกิดความรังเกียจขึ้นมาในใจว่าใช่หรือไม่ใช่อันนี้กินไม่ได้ หรือเราไปตามตลาด แล้วเราเห็นเขาทุบปลาพัวโอ้โหสดดีมากเลยแม้เราไม่ได้สั่งเขานะแต่เรายืนเห็นว่าเขากำลังผัวปลาตัวเมื่อกี้อยู่แล้วเราก็เดินเข้าไปเอาปลาตัวนี้เลยตายเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยได้เห็นเราฆ่าแล้วเราไปเจาะจงชี้ปลาตัวนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ได้เห็นว่าเขากำลังเจาะจงฆ่า อันเนี้ยกินไม่ได้เรียกว่าปาณาติบาตด้วย ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ระบุเฉพาะเจาะจงแบบเนี้ยเพื่อเรากินไม่ได้ กินไม่ได้เท่านั้นไม่งั้นจะโดนปาณาติบาตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินเรากินด้วยความบริสุทธิ์3ส่วนนี้ถ้าไม่มี3ส่วนนี้เกิดขึ้นในใจเกิดขึ้นทางกายเกิดขึ้นทางวาจาเราไม่ต้องกังวลสามารถกินเนื้อสัตว์ด้วยความบริสุทธิ์เลยเพราะเราเรียกว่าเรากินซากสัตว์ที่ตายแล้ว เราไปซื้อเขาฆ่ากันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราเดินไปแล้วมันตายตอนนั้นแล้วเราก็ไปกินเนื้อสัตว์มันไม่ใช่มันตายมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ตายมาที่ไหนก็ไม่รู้แต่เราเดินไปห้างในวันนั้น แล้วเราไปซื้อหมูซื้อไก่มา เจ้าของห้างรู้ไหมว่าเราจะไปในวันนั้นไม่รู้แสดงว่าเขาฆ่าเจาะจงเพื่อใครไหมไม่เขาฆ่าเพื่อตัวเขาเองแล้วเขาก็ฆ่ากระจายหวานไปเพราะมันเห็น demand supply เขาจึงทำมันมีความต้องการซื้อเขาจึงมีความต้องการขายด้วยการไปทำเหตุพระพุทธเจ้าเลยให้เราละเว้นจากการหาเลี้ยงชีวิตผิด ด้วยการไปฆ่าสัตว์ให้ล้มตายเพื่อทำอาชีพเหล่านั้นพระพุทธเจ้าจึงห้ามเราทำอาชีพการฆ่าสัตว์เพื่อให้สัตว์ล้มตายเป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตายแล้วหาเงินหาทองจากสัตว์ล้มตายไม่ให้ทำมันจึงสอดรับกันกับบริบทที่เราต้องกินเนื้อสัตว์ด้วยความไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราหลักการเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันสุดท้ายแล้วมันจะเชื่อมโยงในพระสูตรกันอย่าง 100% จึงสอดรับไม่ขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกินเนื้อสัตว์ก็จะกินด้วยความบริสุทธิ์อย่างที่อาจารย์บอก คำถามถ้าในโลกนี้ไม่มีใครฆ่า สัตว์เดรัจฉานเลยจะเอาอะไรกินไม่ต้องกิน ไม่ง่ายแค่นั้นเลยก็ไม่ต้องกินถ้าในวันนี้ ไม่มีใครทำเนื้อสัตว์หรืออาจารย์หาซื้อเนื้อสัตว์ไม่ได้อาจารย์ก็จะไม่ยอมฆ่าสัตว์เพื่อกินของตัวเองอาจารย์จะไม่ยอมกินอาจารย์จะหาโปรตีนพืชอย่างอื่นมาชดเชยอาหารการกินนั้น มันทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ถ้าถึงว่าเราต้องฆ่าเองนะแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ฆ่าอยู่แล้วจึงรอดพ้นคนกินเจ เคยเห็นคนกินเจตบยุงไหม แสดงว่ามันกินเจมันไม่กินเนื้อสัตว์แต่มันก็ยังล้มตายเพราะฝีมือมันอยู่ดีฝ่ามืออรหันต์หัวเข้าไปเรียบร้อยแล้ว มันบอกว่ามันกินเจแต่มันใส่กระเป๋าหนังจระเข้อย่างนี้เคยเห็นไหม ดูเอาละกันนะมันใส่เครื่องผ้าขนมิ้งสัตว์อย่างเงี้ยนกกระจอกนกกระจอกเทศแท้ๆอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็ยังมีการเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์สุดท้ายแล้วอย่าคิดว่าการตายของสัตว์มันตายได้เฉพาะการกินเท่านั้นเสื้อผ้าเราก็ทำให้สัตว์ล้มตายได้ กระเป๋าเราก็ทำให้สัตว์ล้มตายได้ เสื้อกันหนาวเราก็ทำให้สัตว์ล้มตายได้สบู่แปรงสีฟันยาสีฟันทำให้สัตว์ล้มตายได้ทั้งหมดเลย สุดท้ายแล้วสัตว์ล้มตายไม่ใช่เพราะการกินแต่เพราะคนไปฆ่ามันจึงตาย ดังนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่เกี่ยวกับการกินหรือคนกินมันเกี่ยวกับมีผู้ฆ่า ถ้าเราทุกคนในที่นี้ไม่ฆ่าสัตว์จะตายเพราะฝีมือเราได้ไหม ย่อมไม่ได้แม้จะมีคนกินแต่เราไม่ฆ่าสัตว์จะตายไหม ไม่ตายเพราะฝีมือเราแน่นอนเพราะเราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยฝีมือเราเองเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับคนกินมันอยู่ที่เราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตัวเราเองได้ไหมอย่างน้อยที่สุดถ้าเราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้สัตว์จะไม่ล้มตายเพราะฝีมือเราแน่ๆละหนึ่ง อย่างน้อยเราไม่เป็นเพชฌฆาตในการฆ่าสัตว์แล้วใครจะเป็นก็ให้เป็นไปแต่ถ้าทุกคนไม่รู้จักคุณธรรมจริยธรรมสักข้อในเรื่องของการปาณาติบาตแล้วทุกคนฆ่าสัตว์หมดทีนี้แหละมันจะตายซึ่งกันและกันกันเองหมดเลยเพราะเราต่างคนต่างเป็นเพชฌฆาตซึ่งกันและกัน แล้ววันหนึ่งมันจะเดินถึงจุดนั้นจุดที่พระเจ้าพยากรณ์ไว้ว่าเมื่อมนุษย์เลวทรามต่ำช้าถึงขีดสุด มนุษย์ทุกคนจะจับอาวุธในมือแล้วจะเกิดการฆ่าฟันกันและกันเองไม่มีคำสูงไม่มีฐานะของคำว่าสูงและต่ำไม่มีคำว่าพ่อว่าแม่ญาติสาโลหิตไม่มีอีกเลยครูบาอาจารย์คำเหล่านี้จะหายไปหมดของอันปราณีตทั้งหมดในโลกนี้จะไม่มีจะเสื่อมสลายแตกทำลายไปหมดสุดท้ายแล้วเราจะฆ่ากันเองจะเป็นเพชฌฆาตซึ่งกันและกันคนพอมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่บ้างจะเดินหนีเข้าป่าเพื่ออยากจะเอาตัวรอดจากความตายที่เหลือในเมืองในโลกนี้จะจับอาวุธแล้วฆ่าฟันกันเองหมดเพราะเป็นเพชฌฆาตเหมือนกันหมดเพราะขาดความละอายชั่วกลัวบาปถึงขีดสุดจึงทำลายชีวิตซึ่งกันและกันได้เพราะไม่มีสัตว์ให้ฆ่าอีกแล้วจึงฆ่ากันและกันเอง นี่แหละมันไม่ได้เกี่ยวกับการกินมันเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยละเว้นจากการฆ่าไม่ได้ต่างหาก เพราะนั้นเวลาเราเจอแมลงสาบในห้องน้ำเราฆ่ามันเพราะกินหรือเปล่า ไม่มีนะไม่มีใครฆ่าแมลงสาบเพราะกินแต่เราฆ่าแมลงสาบเพราะเรากลัวถูกต้องปะเพราะมันกลัวเพราะมันอืดขยะแขยงสุดท้ายตายเพราะการกินนะไม่การกินจึงไม่ใช่เหตุผลของสัตว์ล้มตาย แต่เพราะความไม่ละอายชั่วกลัวบาปและความไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อสัตว์เหล่านั้น จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนในปัจจุบันได้ ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจในการศึกษาพากเพียรเรียนหลักคำสอนพระเจ้าและปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าให้ได้แล้วพยายามฝึกฝนอบรมตัวเองและแก้ไขตัวเองในปัจจุบันให้ดีที่สุด ธรรมะที่อาจารย์สอนมาเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อปรับความเข้าใจกระบวนการความคิดเราให้ถูกต้องที่เหลือเราต้องไปศึกษาเล่าเรียนตามกระบวนการนี้ตามหลักเหตุผลสัจจะความจริงเพื่อให้ถึงพร้อมยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นด้วยประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ตัวเราเอง แก้ไขที่ตัวเองดีที่สุดแล้วประโยชน์นั้นย่อมเกิดขึ้นถึงพร้อมแก่ตนเองลองศึกษาแล้วลองเริ่มต้นในการปฏิบัติชีวิตจะง่ายมากถ้าเดินตามหลักเกณฑ์หลักการนี้อาจารย์ทดสอบทดลองด้วยตัวเองแล้วธรรมะนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทำของที่คว่ำอยู่ให้หงายออกได้ทำของที่ปิดอยู่ให้เปิดออกได้ ธรรมะของพระองค์เปรียบเหมือนแสงตะวันที่ไล่เอาความชั่วมืดบอดไล่เอาความโง่บอดทั้งหลายเนี่ยออกจากใจออกจากสติออกจากปัญญาออกจากปัญญาอันต่ำทรามของเราได้เพราะฉะนั้นเมื่อธรรมะของพระองค์ฉาดฉายในเสมอเปรียบเหมือนแสงตะวันคือขึ้นสู่ท้องนภาแล้วความมืดย่อมอยู่ในชีวิตของเราไม่ได้อีกต่อไปจะเหลือแต่ความสว่างไสวในชีวิตเพียงอย่างเดียวอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศล มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้โดยดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะ
งานฝากคำถามไว้หนึ่งคำถามค่ะ เขานั่งฟังอยู่แล้วเขาอยากรู้ว่า ถ้าเขาเปลี่ยนลายเซ็นจะมีผลต่อชีวิตเขาไหมคะ
การเปลี่ยนลายเซ็น ไม่มีผลต่อชีวิตเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนลายเซ็นแล้วคิดว่ามีผลต่อการใช้ชีวิตอันนี้มีผลละ มีผลคือปัญญาอ่อน ผลเดียวเลยถ้าลายเซ็นมีผลกับการใช้ชีวิตคือรวยประสบความสำเร็จอันนี้เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระไม่มีผลอะไรเลยจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่มีเงินไหมถ้ามีเงินในกระเป๋าต่อให้ไม่มีลายเซ็นอะไรเลยลายเซ็นจะชั่วหยาบแค่ไหน มันก็สามารถเซ็นได้เหมือนกันหมดเพราะนั้นสุดท้ายแล้วลายเซ็นไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตการเปลี่ยนชื่อก็ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตผลเดียวที่มีผลต่อการใช้ชีวิตคือการกระทำของตนเองแค่นั้นเลยง่ายๆ
อยาก